หย่าก็ได้สักที
คุณแน่ใจเหรอว่าเขาจะทำให้คุณมีความสุขอะ
แน่ใจสิเขาหน่รวยเขาให้ฉันได้ทุกอย่างแหละ <laughs> ขืนฉันอยู่กับคุณต่อไปอ่ะก็คงมีแต่เรื่องให้หนักใจ ฮัลโหลฉันหย่าเสร็จแล้วนะพี่พี่จะมารับฉันไหมอ่ะ โอเคค่ะ เราตัดขาดกันแล้วก็อย่ามายุ่งกันอีก ทั้งรถทั้งบ้านอ่ะก็เป็นของฉันส่วนลูกอ่ะคุณอยากจะได้อ่ะคุณก็เอาไปเลี้ยงเองละกัน
ลูกอะเดี๋ยวผมเลี้ยงเองถ้าคุณมีเวลาก็มาเยี่ยมลูกบ้างนะ
ฉันทำงานทั้งวันฉันยุ่งฉันไม่มีเวลาไปหรอก คุณอยากเลี้ยงลูกเองคุณก็ดูแลกันเองสิ ส่วนฉันน่ะจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
ไปกันครับ
ที่รักเราไปกันเถอะ อิ่มก็ไปกันได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิข้าวยังเหลืออีกตั้งเยอะอ่ะช่วงนี้บ้านเราก็ไม่ค่อยมีเงินแม่ฉันป่วยยังต้องใช้เงินรักษาอีกนะ
แม่เธอมาเกี่ยวอะไรกับฉัน แม่เธอไม่ใช่แม่ฉัน จ่ายเองแล้วกัน
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวคุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะ
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยบาทค่ะ
อ๋อโอนจ่ายนะคะ
ใช่แม่ไหม หน้าเหมือนแม่เลย
ไม่ใช่หรอกกินข้าวต่อเถอะ
รีบๆหน่อยนะคะ
เออพอดีฉันเงินไม่พอนะคะเดี๋ยวฉันขอโทรหาคนให้มาจ่ายเงินให้ก่อนนะคะแป๊บเดียวค่ะ พ่อโอนเงินให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
จะไม่มีได้ไง ตอนนี้พยาบาลทวงเงินค่ารักษาแม่แกแล้วนะ ไม่งั้นพ่อคงต้องให้แม่แก ออกจากโรงพยาบาลแล้วแหละ
ไม่เป็นไรนะพ่อเดี๋ยวหนูจะรีบหาเงินไปให้
คุณออเดอร์คุณมีคนจ่ายเงินให้แล้วนะ
เออหมายความว่ายังไงคะ
มีคนจ่ายค่าข้าวให้คุณแล้วเขาก็ทิ้งบัตรนี้ไว้ให้ด้วยค่ะ
เออใครเหรอคะ
ผู้ชายที่มากินข้าวในร้านเมื่อกี้อะค่ะอ๋อแล้วก็มีเด็กด้วยนะคะ
อ่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก่อน ฉันรับบัตรนี้ไว้ไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไร คุณเก็บไว้เถอะ ถือว่าเป็นค่ารักษาของแม่นะ
หนูยิ่งโตยิ่งน่ารักนะ
เดี๋ยวคุณพาลูกไปรอที่รถก่อน
ค่ะ นี่คุณแต่งงานใหม่แล้วเหรอ
ครอบครัวยังไงก็ต้องได้รับการดูแลเด็กเขาก็ต้องการแม่เหมือนกัน โชคดีนะที่เขาเป็นคนจิตใจดีไม่สนว่าผมเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนหรือเปล่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเธอดีกับลูกเรา ตราบใดที่ลูกเราโตมาในครอบครัวที่เพียบพร้อม ผมโอเค
ถ้านี่คือการแก้แค้นของคุณน่ะคุณทำสำเร็จแล้วค่ะ
คุณจะพูดแบบนี้ไปเพื่ออะไร คุณไม่คิดบ้างเหรอว่าผมจะเสียใจอะ แต่โทษใครไม่ได้หรอก ทั้งหมดอะมันมาจากการกระทำของตัวคุณเอง คุณตัดสินใจเลือกทางนั้นเองคุณก็ต้องยอมรับผลที่มันตามมา
คุณเกลียดฉันไหม
ไม่รัก ไม่เกลียด ผมแค่อยากให้คุณมีชีวิตที่ดี โชคดีนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ